เออมาแล้ว
It feels like someone just walked over my grave.
โอเคเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น
ผมไม่เล่น support เมื่อกี้พี่เล่น support เหรอ
เปลี่ยนเป็น ไม่เมื่อกี้พี่เล่น hunter
อ๋อ
I know someone's out there. I heard you down in the cellar.
ยังไม่ได้เลือกเลย <laughs> บิ๊กเล่นอะไรบิ๊กเล่น
support เจ๊
support อ่ะ งั้นพี่ก็ต้อง นี่แล้วแหละพี่ก็ต้อง warrior แล้วแหละ
อืม
บูบุญ
Tidy ho, boys.
แล้ว แล้วทำไมเสื้อขาดไปข้างหนึ่งโอ้
ภาคสามภาคสาม
Name's Ash.
โอ้แล้วขาดแบบนี้เลยขาดครึ่งตัวอย่างเงี้ย
Housework.
ตัวละครนี่คือตัวละครภาคสามไปถึงก็เสื้อขาดอย่างนี้เลย หนังนะ มือหายไปข้างหนึ่งนะพี่มันเดินหนีไปไหนไม่รู้
มือหายไปข้างหนึ่งด้วย โอ้เจอ
I don't have much time, so listen closely.
skeleton เหรอ ใช่ไหม
This is Professor Raymond Knowby.
โอ้อัน
มา
The following are steps to be taken in
อันอันนี้หิมะตก แทน
แล้วมันคือต่อ
order to dispel the Kandarian demon.
แต่ละ อย่าง แต่ละ อย่าง
Deviate from them at your own hazard.
ก็ดีกว่า ฝนตกเว้ยพี่
ฝนตกมองอะไรไม่ค่อยเห็นอะ
ผมไม่ชอบ
<laughs> There's no stopping
The first
เอ
me now.
step is to gather the pieces of a map that
อได้ค้อน
โอ้ my god นั่นมันค้อน
you'll find nearby.
นี่
The map will reveal the location of the
อุ้ย
เฮ้ย
lost pages
ผมโล่
กล่อง
of the
พี่เลย
อีกแล้ว
Necronomicon and
แฮกแฮก
Oh,
Kandarian Dagger.
เดี๋ยวหยิบผิดอัน
this'll dissect the deadite just fine.
ขวานขวานก็ดีเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นขวาน อันนี้อะไรอันนี้
All night if I wasn't hunted by evil.
มีด อันนี้ก็ขวาน เดี๋ยวเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
Okay, Cheryl, now
มาแห่แห่แห่อยู่แถวเนี้ย
เกมนี้ตอนเช้าตอนกลางคืนไม่เกี่ยวนะผีมาได้หมด
โอเค
quite nice.
รอฉันเดือย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เรื่องอะไร
All right,
มาส
primitive screwhead.
ิ มาส
ที่อยู่หน้า
ิ
หน้ากระท่อมเหรอ
ใช่
ปืนเจอปืนปีนไปเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอย่าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นัวอะไรกันอยู่เนี่ย
โอ้เดี๋ยวอีก อืม
นัวอะไรกันเนี่ย
Why won't you die?
อ่ะเปิดกล่องต่อ <laughs> มีอะไรบ้าง
เฮ้ย
มีอะไรอ่ะ
A saw gun?
ปืนอ่ะปืน ปืนเป็นปืน
This is just gratuitous.
ปืนปืนหน้าไม้พี่
อุ้ยนี่ไงเจอแผนที่แล้ว แล้วก็
สวย
มี shotgun โอ้ได้ shotgun ด้วย
The first piece of the map has been found.
โอเค
Continue and find the next.
สวยครับ
อะไรมี
เดี๋ยวไปต่อไปต่อไปต่อ
They haven't got you yet, Cheryl.
มัน มนแบบเนี่ย
ปีดปีดปีด ปีดปีด
มันมีอะไรเอ่ยอยู่พี่
เดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนแล้วตัวก็วิ่งช้า
พี่มาเนี่ยมาเนี่ยดู minimap เนี่ยมามามาอะไรเอ่ยเนี่ยเห็นไหมผมกำลังวิ่งไป
เพื่อนบอกว่า ให้นี่อ่ะตามไปเปล่า
อ่ะ
เดี๋ยว stamina ไม่ค่อยพอเลย stamina แล้วก็เลือดแล้วก็ melee damage แล้วก็โอเคเอาแค่นี้แหละ เพื่อนวิ่งไปโอ้เพื่อนไปนู่นแล้ว แล้วพี่ลงจากรถทำไมยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ผีวิ่งตามแบบตามไปเลยอ่ะ โอ้ยเออ โอ้มายังไงครับเนี่ย
มาเตะ
Jack and bag.
เออ มีดโต้ โอ้โคล่าสวย
Your team now holds another piece of the map.
เจอรถแล้วเว้ย
Keep it close and continue.
แทนกัน อุ๊ยนี่ไงเอาไปจุดไฟ
รถเกมนี้ขับยากอะพี่
รถเกมนี้มันซิ่งเหลือเกินอ่ะ เอ้ยโดนโดนมือ
อ้าว
<laughs> มันมีมือซ่อนอยู่ในกล่องด้วยเหรอ
ใช่มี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 ก็มือที่มันหาย้ไป
โอ เอามือที่หายไป
<laughs>
<laughs> โดนโดนมือประกบใส่หน้าตัวเอง
แล้วมันก็วิ่งหนีต่อใช่ไหม
ใช่ ไม่พี่เหยียบทิ้งไปแล้วเหยียบเละไปเลย หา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 โอ้ อี มือเออ เออ เก็บไปก่อน
เอ๊ะ
อืม ไหนบิ๊กอยู่ไหนเนี่ยบิ๊กอยู่ไหนเนี่ย
Great. Now I can see how bad things actually are.
แล้วใครตามหลังอะไรเนี่ย
That's a lot of bang
อะไรนะ
อะไร
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
อืม มาเซ่ มาเซ่ ขวนตีช้าแต่ตีแรงเว้ย
โอ้เดี๋ยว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  reload ก่อน
Honey, you got real ugly.
Reload
เออ
อือ โอ้ย
อุ้ยยิงอะไร
เต็มไปหมดเลยมันอยู่กับมันมันจะเอาพี่ก่อน
Go ahead and run.
อะไร
Run home with your tail between your legs.
มี ปืนไว้
Go cry to mama.
แต่เดี๋ยวพี่กลับไปรวมตัวกับเพื่อนก่อน
อ้าว
พี่เริ่มเฟียพี่เริ่มมีอาการเฟีย โอ๊ย อะไรเนี่ย
<laughs> ในกระท่อมได้นะ
Hair trigger.
ลงมาในกระท่อมได้
เดี๋ยวพี่เข้าไปอยู่ในกระท่อมก่อนแล้วกัน เริ่มไม่ไหวเออ ต้นต้นไม้โดนต้นไม้เล่นอีก
เราเจออีกชิ้นสุดท้ายอ่ะเราต้องไปสำรวจอีกชิ้นสุดท้ายเลย
โอ้ยเต็มเต็มไปหมดเลย ขอจิบก่อนขอจิบ
Oh, all right. Here we go. Just point me at the bad guy.
เอาเลือด ไว้ก่อน
Why are you doing this to me?
เอ๊ะกำลังขับรถไปหา อุ้ย ขับชนแม่งเอาขับชนไม่ได้อีก
ขึ้นบันไดไม่ได้
ขับชนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ได้ดิเรามาตอนให้ test มันก็ให้เราขับชนนะ
จริงเหรอพี่พี่ขับพี่ลองขับชนแล้วมันชนไม่ได้อะ โอ้ย
Need some more of these.
เออผมชอบกด F มากเลยว่ะ
อื มเวลากด F นี่มันจริงๆมันมือมากเลย เอาเอา
เออ
Never knew I
เอา
มันมีแต่ อ่าเออเออใครตีหลังกู
กด F แล้วมันมือจริงๆ กด finish เนี่ยชอบพี่ชอบมากๆ
ไอ้
Is it bad I want another one of those?
บิ๊กมาไหมมา ประชุมเพลิงตรงนี้ไหม
กดเลย
<laughs> หน้าหน้าพี่ได้แบบเลือดเต็มอะ
ไปมาสิ
Hey, hold your fire, Annie Oakley.
อะไร แล้ว อะไร
ไปเราต้องตามเพื่อนมาแล้วเว้ย
โอเค ไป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 ต่อไปต่อ
I don't mark stuff on the map unless
ไปต่อไปต่อเอารถเอารถไปเอารถไป
ไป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  Let's go let's
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
ไปตามไอ้นั่นไอ้นั่นน่ะไอ้ฟิชชั่น
ไปแล้วเอ
Who's next, huh?
อ
Who's ready for some more?
<laughs> แล้วพี่ก็ไปว่าไอ้เพื่อนตายที่แล้วว่าขับรถไม่ได้เรื่องแล้วพี่ขับไม่ได้เรื่องก็พอกับมันเลยเนี่ย ไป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 ทางไหนได้บ้างบิ๊กบอกทางหน่อยบอกทางหน่อย
You know it's good.
ผมไม่ได้อยู่กับเดียวกับพี่ผมอยู่คนละกันละ
เอาอยู่คนละคันเอาแล้วติดกูติดอะไรเนี่ย
พี่อยู่กับเจ๊ไว้พี่อยู่กับเจ๊ไว้
ไปแล้วเอ้ยรถคว่ำรถคว่ำ
รถอย่างเยอะ
ไปแล้วขับลุยป่าไปแล้ว
ต้นไม้ เละเทะไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยเหยียบเหยียบ
เออ
I don't mark stuff on the map
เออ
เออ
unless
ไปต่อได้ไป เอารถพังหมดแล้ว
เออ
โอ้
เออ
โอ้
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 my god
บิ๊กเอารถพังเหมือนกันเหรอ
เออ
มีไหมมี หาแผนที่หาแผนที่ต่อ
ไปไปที่เป็น เราเหลือชิ้นหนึ่ง
เอานี่ไงอยู่นี่
สวย
With the final piece of the map in your possession, only the demon stands between you and the necessary ritual items, the lost pages of the Necronomicon and Kandarian.
โอเค โอเค แต่ ของ ตีไม่ค่อยไม่ค่อยจะดีเลย อืมสวยครับ ไปไปไปเราต้องไปตาม ต้องไปจุดแล้ว อยู่ไหนบิ๊กเออ พี่โดนลุมอยู่พี่โดนลุมอยู่
ไม่
พี่โดนเล่นพี่โดนเล่น
กำลังไป ไอ้มีด
ด้วยพี่โอ้มันมันเล่นพี่อ่ะมันเล่นพี่
ไปแข่งไว้
มันเล่นพี่ โอ้โห
มากกว่า
That's a lot of bang for a hundred nine ninety-five.
อะไรเอาเหรอเอาเหรอ
ไอ้พี่ผมวิ่งตามไอ้ไอ้จ่อยมาเลย ไอ้อันแรก
อะไรอะไรเนี่ย มันเล่นพี่ใหญ่เลยมันมาไม่หยุดเลย
Next one of you climbers even
Your group has roused the lost pages of the Necronomicon,
เป่า คุยเป่าคุยทำไม
transmitting a psychic wave to all corrupted souls.
พี่เกียร์เสร็จแล้วมาตรงหนังสือได้แล้ว
Hold your ground.
เดี๋ยว <laughs> มันเล่นพี่ไม่หยุดเลย
โอ้โห มาสิ
ไปเล่นคนอื่นสักทีโอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
มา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 
กำลังตามไป ไปตรงหนังสือก่อนใช่ไหมไปตรงเออโอเคกำลังไปกำลังไป
ของ
ใครโดนใครโดน skeleton ไล่เนี่ย โอ๊ย มาแล้ว
โอ้ไม่ มา สิ
Hold on, gotta reload.
Cover me while I reload.
Hold on, gotta reload.
อ่าโดนวากอีกแล้วนาย นาย วากชัด ข้างใน
I'm out of ammunition.
Reloading.
โอ้ไม่
อื้อ
End of the line.
วนวน
Okay, this is bullshit.
วนตบ
Next one of you climbers
ถีบ
even touches me.
อะไรแล้ว
โอ๊ยอะไรอะ อะไร
Tagging back.
อืม ตบเอาตบเอา โอ๊ย กระสุนหมดกระสุนหมด
Okay, this is bullshit.
จะไป
โอ๊ยเดี๋ยว
โอ้กระสุนมันไม่ดีเลยว่ะ มาร์คแมน มันเล็กกระสุนมาร์คแมน
เดี๋ยวแล้วพี่โดนโดนรัวเลย หลบหลบอื
ลำบากมากจริง กำลังไปกำลังลงไป
อ โอ้ยมาเยอะจังแล้ว
วะ
I call this one the Ash Gas.
เอ๊ะ โครงกระดูกเหรอ เจ๋งเหรอเพื่อน
You're looking at a guy with nothing left.
กระสุนหมดเออโดนวัก
ตกใจ เออ
มา มาดิ มาดิ มาเลย
reload reload
Tagged and back.
reload เฮ้ย หมดแล้ว
โอเค
You hold the lost pages of the Necronomicon,
ไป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 
the rarest and most powerful artifacts in our world.
I feel pretty good.
ไปต่อไปต่อเดี๋ยวพี่จุดไฟให้เดี๋ยวพี่จุดไฟให้
Ah.
ไป
แล้วกูลงทำไมวะ ไปไปไปเอารถติดอีกเอา ไปแล้ว
เอาแต่เอาไปกับพี่
ใบขับขี่พี่หมดอายุพี่ยังไม่ได้ต่อ
เอา
พี่ยังไม่ได้ต่อใบขับขี่ โอ้ย
Why are you doing this to me?
อืมอืม อืม โอ้โห
ไปไปไปโอ้โหติดอะไรนักหนาเนี่ยไม่ไม่น่าขับรถลุยป่า
เพื่อนนี่ลงแล้วเพื่อนไม่
เพื่อเพื่อบอกไม่ไปกับมึงแล้วมึงมึงขับรถไม่เป็นละ
ลงใหม่
ไปแล้วถึงแล้วแต่ว่าพี่จะหนีไปจุดไฟก่อน
นี่นี่ไม่ต้องจุดตรงนี้มีตะเกียง
ไม่พี่จุดดีกว่ามันเร็วกว่า เฮ้ยเดี๋ยว อย่า อย่าพึ่ง ขอจุดโกนอย่าพึ่ง อะไรเนี่ย
ของผมมีต้องต้องจุดตรงนี้
And
เอาโดนวากอีกเออ
หาของ แถวนี้
hold on, gotta reload.
เฮ้ยมีบ้านนี่
กูไปทำอะไรให้มึงเนี่ยแม่งโอ้โหมาเล่นพี่อย่างเดียวเลยว่ะ
นี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ข้างบนเนี่ยพี่อยู่ตรงตรงจุดนี่แหละตรงมีดนี่แหละ เดี๋ยวโอ้ย มันลุมพี่สองสามตัว
เออพี่ไม่ได้หรอก
กระสุนปืนก็หมด
เออผมมา หากระสุน
The group has begun to collect the Kandarian Dagger,
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
initiating a period of battle against the dead.
Next one of you private. Even.
Remain close to ensure its collection.
เอาเอาเอา
I'm reloading.
อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอืม
I call this one the
เฮ้ยผมฟาร์มของอยู่ กำลังหากระสุน
มาช่วยกันก่อนมาช่วยกันก่อน
สาม
reload reload ได้กระสุนแล้ว ตัวแดงตัวแดงตัวแดง เอาตายไปแล้ว Reload แป๊บ อะไรเนี่ย
เอ๊
End of the line.
ผมมาแล้ว
Hey, hold your fire, Andy.
อือ
Back and drag.
อืมตัดคอตัดคอ
ก็นี่มันดาบศักดิ์สิทธิ์ ครับ
นี่จะไม่ขึ้นมาช่วยกันจริงๆเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่จะครึ่งหลอดอยู่แล้วเนี่ย
ได้ ได้ดาบศักดิ์สิทธิ์ด้วย
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้มาไอตัวนี้มา
ไปแล้ว เฮ้ยนายเกิดมาดิ
โอเคโอเคตายแล้วมันตายแล้ว
ไอ้
อือ โอ้ยเดี๋ยว
วันมาแล้ว
Next one of you.
เหยียบ
เดี๋ยว
เหยียบ
สีแดงเหรอคุมเหรอ
เย้ปืนเกมนี้มันใช้ไม่ได้
เออ
End of the line.
อื ม เออต่อเนื่องไปอย่างต่อเนื่อง
ทำพีได้ไหม ยิง นัดละสองร้อย
เดี๋ยวอัพไปนี่ก่อน อัพเมเลก่อนจะได้แรงขึ้น อะไรอะไรอู้อู้อู้ เป็นอะไรกับกูเนี้ยเล่นกูอย่างเดียวเลย
สวย
You are in possession of the Kandarian dagger.
โอ้
Many have perished protecting this artifact.
รถขึ้นรถขึ้นรถ
เอา เอาแล้วใครโดนแทงอยู่วะน่ะ เอา
You now possess the lost pages and Kandarian dagger,
เอา
อะไรแล้ว
and must face the Dark Ones. I wish you the best of luck.
มียาไหมอยากได้ยามากเลย
ของม่วงไม่ดอกป่ะ
ไม่อะ เกมจะจบอยู่แล้วไม่อยากตายตอนเกมจบว่ะ
วิ่งไป วิ่งไป
เปิดไฟไว้ก่อนกันเฟียเดี๋ยวเฟียง่าย
วิ่งในน้ำ
จัดการมันจัดการมัน จัดการมัน
Why are you doing this to me?
เฮ้ยโอเคกำลังกลับไปกำลังกลับไปช่วย
ตี
จี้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 มัน
ตี ที่
มันกำลังไปจี้เหมือนกัน
ตี
ช่วยช่วยช่วยนี่ จี้จี้จี้ จี้ต่อจี้ต่อ
อย่าทิ้งฉัน
จี้จี้เรื่อยๆจี้เรื่อยๆโอ้ย
เออ ฮีโร่ได้แล้ว
จี้จี้ต่อจี้ต่อเดี๋ยวกินแป๊บ
Cover me while I
เว้ย จี้ต่อจี้ต่อ
มาแล้ว หยุดยั้งมันย้ายมันเกิด
เออ
ต้องหนังสือบอกว่าหนังสือ
โอเค
Defend the book. The demon will stop at nothing to destroy it.
เออใครอยู่ใครอยู่พี่เยอะยังวะ
This one the ad.
มาสิพี่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้องกันป้องกันหนังสือก่อนป้องกันหนังสือก่อน
แมน ตี
And I do not like it.
เออ
Backing back.
เออ เออ cancel
End of the line.
cancel damage
The evil bastard. Not, not me.
ควรควรไปที เอาดิเอาดิ
อันนี้โดน
ใครใครใคร มาเยอะเหลือเกิน
healing healing ผมวางหนังสือ healing ตรงสีเขียวๆนั่นน่ะ
โอเคโอเค
One down, a zillion to go. <laughs>
โอ้โหพี่ครูดาวร้อย
Chimps
กระดก
never disappoint.
กระดกกระดกแป๊บ
Then you dickwads back one by one.
เออมาสิ ไม่ตกมาไหน
อือ
Son of a... Somebody shot me.
สับ เย่ รอรอรอ
เอ๊ะ อะไรเรา
อุ้ย
Hey, hold your fire, Addy,
เอาอีกแล้วนะ
Honey, you got real ugly.
ยี่ห้าวิยี่ห้าวิ
อืมสับ ดกแป๊บดกแป๊บ
All right, you primitive screwhead.
เออ
อ๋อ
โอเคเก้าแปดโอเค
Cover me while I reload.
Oh, son of a... Somebody shot me.
โอเค
ระดับง่ายหรือเปล่าได้ระดับง่ายหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
อืม โปรของงมข้าง
I only wish I could be with you to witness spawns of hell and dark spirits ejected from our world.
บอกเลย ว่าตาเนี่ย พี่โดนเล่นเยอะมาก <laughs>
Know that I am there in spirit.
I crushed your pathetic legions again.
เอกปีเพิ่มไหม
Next time, stay in hell.